พร้อมแล้วกดหนึ่งพร้อมแล้วกดหนึ่งค่ะพร้อมแล้วกดหนึ่ง
อ่ะแหม
กดหนึ่งมาเรื่อยๆนะคะกดหนึ่งมารัว
ตอนแรกบอกว่าเฮ้ยเพชรจะทัน900ไหมเปล่าจ้ามี969จ้า
ๆ
ติดเพชรผ่านหมด10เนี่ย
เนี่ย แล้ว
เยอะแยะ
ขณะนี้ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วนะคะกดหนึ่งนะคะกดหนึ่ง
อ๋อใจรัวๆด้วยค่ะ
เอายังพร้อมยัง
เสียงมันจะเข้าดิมันจะเข้าคลิปปะ
เข้าเด็ด
อ่าชิบหายละ
นิดหน่อย
แล้วเราแปลงร่างเป็นคนที่ไม่มีคำหยาบก่อน
เป็นอากูหลุดแน่นอนเลย
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกับ การเปิดกาชาที่เกลือที่สุดแห่งปีนี้นะครับ
ภาคแบบโฆษณาใหม่
ใครชอบ
กดกาชาเอสทารอสซ่าร่างใหม่เอาแล้วนะ
999 เพชรของท่าน จะมาให้เราผ่านได้นะบัด
เล่น7บาปเล่น7บาปแล้วใจ
1ตัวกับ900เพชรกับ 4% ที่คุณโหยหา
นี่มันดูของจำเนี่ยจำไม่
อ่ะกดที่เผลอกดที่เผลอ
มีเพชรเลย ไปกดแล้วเหรอ
เอาเราต้องกดที่เผลอ
แล้วเหรอ
หมดแล้วดิ
กูดอกแรกอุ้ยรอดเวรมาเลย
แดงแล้ว
อ่ะอีดอกออกเอาดอกแรกเลย
อ้าวจบครับขอ
เลิกเลิก
ดูข้างหน้าก่อน
เลิก
เราจะปิดคลิปแล้วนะฮะ
เราจะปิดคลิปในอีก 5 นาทีนะฮะเพราะว่าเราได้ตั้งแต่ตัวแรกแล้ว
เนื่องจากเวลาแล้ว
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้นะ
ไม่เห็นมีตังค์เยอะ
เลิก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 
เดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวเสียงเข้าเดินตลาด
มะม่วงจืดมากอีแม่ค้าบอกแม่ม่วงเปรี้ยว
เหมือนวันเนี้ยกูกินน้ำส้มปั่นแม่ค้าบอกนะส้มเปรี้ยวมากเลยนะน้องกูก็อ๋อค่ะถ้างั้นก็ไม่เอามะนาวก็ได้ค่ะโอ้โหน้ำส้มหวานจ่อย
แต่มีหมูอ่ะ ที่ใช่
ออกเฮนดิเซนมาแน่ๆเชื่อตุ๊ด
หมู ตอบดักลงไป
เฮ้ย ดอกแรกเลยเอาโดฟ้าไป เชื่อกู
ออกทีเนีย
บ็อกซี่เนีย ผมผ่านมาแล้ว
เมื่อกี้มันมีหมูด้วยป่ะ
ไม่ต้องหวังดัดแอดดัดหวังดัดแอดเยอะไปเอาก๊อกซีเนียไปก็พอ
ขยับประมาณ
แต่โด เดลี่เขียวก็ได้อะ
มันจะถึงเนี่ย เออ
โอ้โห น้ำตาจะไหล
คือมันเป็นตู้ที่มีแต่ตัวห่าแล้วก็ไม่รู้อะ
มีแต่ตัวหาเหวไปหมด
ได้ตัวเดียว
อุ้ยอันนี้เหมือนรถบังลมเลย
เพชรมีทั้งหมด969เราจะกดทั้งหมด960เพชร
เฮ้ยใจเย็น900พอ
จะเหลือไว้ทำไม60เพชรแบกไม่ต้องเหลือหรอก
โอ้ย skip ไปเลย
สำหรับตู้ใหม่สัปดาห์นี้ที่เป็นตู้ก๊อกซีเนียนะฮะเรามาดูกันว่า
ไอ้คนนี้
ulti ก๊อกซีเนียเราจะตันกันเลยไหมครับผม
เฮ้ยอย่าว่าปากไอดีกูได้การันแดงเยอะมากอีดอก
แดงก็ได้ ยอมรันแดงกันตีหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วคุณยิงกูด้วย
เป็นลุง เก็บเลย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 เชื่อกู
เห็นไหม ไอดีกูไปออกคนอื่นหมด
skip มันก็ไม่
เก็บเลยเชื่อกู ฟังเลยนะ
อืม ตัว7เหรียญลุ้งเลยนะเว้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอ้ย
อืม
ยัง
คุณดูจังหวะง้างด้วยนะครับ
ก็จะแบกได้อยู่อาจจะแต่งรุ้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย skip ไปเถอะเอ้ามาอีกแล้วจ้า
กูบอกแล
แยะ
กี่ลูก้ก้า
วกูบอกแล้ว
คามิเอลฟ้าจ้องจะเล่นงานคุณ
ว่าอาจจะแต่ง อ่ะกูบอกแล้วว่ามันต้องออกลุงอ่ะแต่ลุงตัวไหนแค่นั้นแหละดูปะ
เรามาพักขั้นโฆษณากันสัก2-3 ชั่วโมงไหม
ออก
พอสุด
ต้องแพ็ค
นานไปไหมนานไปแล้ว
900 9 เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ส่วนนี้แล้วส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้
เก็บเลย
เออเป็นไง
เราคนกินเหล้าด้วยกันนะเว้ย900เพื่อนกันดีกว่า
สู้กูก็ไม่ได้ลูนออกมา5ตัวติดนะฮะ
แดงอีกแล้วเออ
หมูมาอีกแล้วหมูกิ่งไม้โอ้ skip ไปเลย
เก็บเลย แหม
เฮ้ยยังไงเขาก็มี900 spare ให้เรามันกลัวหรอก
เออถูก
ยังไงก็ได้
ใช่ไหมเออขนาดพี่โอ๊ตยังแบบ900ได้1ตัวเลยเห็นไหม
เออใช่ไหม
ดวงมาออกที่เมียหมด
เออ ให้กูออกเถอะกูล้างมากี่ตู้แล้วล่ะ
เดี๋ยวกระเด็นยิกไป
กระเด็นขนาดนี้
ขอดูตอนยิงอ่ะตอนโดนยิงอ่ะ แล้วร้องเอื้อ
อ่ะดูตอนมันยิงก็ได้ สีฟ้าล้วนขนาดนี้
โดนไม่โดน ไปไม่ได้
skip ไปเหอะโอ้โหเหลืองมาสี่
ไม่มีทาง
เฮ้ยอะไรมันเข้าเลยไปเกงของเกงวะ
ทวีโก้จ้องจะเล่นงานคุณ
โดนใส่พ่อเหรอเนี่ย อุ้ยอ๋อ
หมดละ 300นะได้แค่3ลุง
เธอไม่ได้
โอ้ยยังไม่ถึง 300เลยแหม
ที่ไหน ที่ไหนอ่ะ
โอ้ย skip ไปเหอะ
600 เอาอ้อ
900ได้สี่ลุง
อี
จริงอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
แค่
มาเอาอีก
หนึ่งเก้า อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแดงแดงแดง อ่าเกลือจ้า
อะไรแดงอะไรแดง อะไรแดงก๊อกซีเนียเหรอ
อะไรแดง ตาแดงมากเลยตอนนี้ขี่รถมาฝุ่นเข้าตา ดวงไปออกที่เนวหมดแล้วรอบที่แล้ว
ของเดี๋ยวไปแล้วเหรอ
ยัง
โอ้
270เพชร300เพชรกับ เอเดนาทั้งหมด4ตัว
เดลี่เขียว
แอบมาด้วยเว้ย
300จะได้อะไรครับผม
โอ้
เดลี่เขียว
เออมาเป็นคู่
เออให้มาได้อย่างนี้ดิวะ
อะไรเนี่ย
การลัดแดงไปออกตู้อื่นหมดแล้วไง
เปิดไม่ก็ไม่เลย
เนี่ย
เออเฟดไม่มาเลยว่ะ เฮ้ยมา
<laughs> Yeah, boy.
ทักเข้ามาเลย
อ่ะเดี๋ยวออกเกมก่อนออกเกมก่อน
หนึ่งเอาไดแอดใช่ป่ะ
แต่แดงไม่มาแล้วพี่หนึ่ง
เฮ้ยแตกลุงเว้ย
เอาแล้วนะ
แตกลุกนี่แหละตัวดีมาละ
แหมเมื่อกี้ก็แตกลุงได้ทำเอลฟ้า
โอ้ลุงเดียวสคริปต์ไปเหอะ
โอ้โห
ค่ะเป็นเลี่ยนนะกูว่าแล้ว
แต่ละตัว
เฮียเลด แบบ เลดแบบอือหือ
อือหือ
อืมป่าเปิดไม่แวะมาเยี่ยมบ้างเลยเว้ย
อ๋อ เออปากไม่มาเลยป่ะ
ป่าไม่มาเยี่ยมเลย
ป๋าบอกกูหมดพลังแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหเทามาก เทาแบบหน้าก็คอหน้าก็พอคอไม่ต้อง
อืม
ไม่มีความเป็นการเปิดกาชาที่แบบไม่มีความหวือหวาในชีวิตเลยอะ
เออไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เราไม่ได้หรอกดองดองนี้ดองนี้อัดอัดอัด
ชีวิตแบบ
ขอแค่เพียงไม่กระเด็น อ้าว
โอ้โห ทองเดียว
ชีวิตแบบจืดชืดมาก
เวลาต้องการเหรียญเงิน
พูดปลอบใจตัวเองหรือเปล่า
แหมก็อย่างว่าแหละนะดีเอ็นเอเขาแบบ30เพชรได้มาสองตัว
เออนั่นแหละก็ชดใช้กรรมตู้ที่แล้วไปซะ
โอ้ ย ใส่ไปดิ
เออ ส่วนตู้เฟสเนี่ยกูก็ล่างทุกตู้เหมือนเดิม
ล้างตู้ดิแอนว่ายน้ำกันหมด
เฮ้ยมาแล้ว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 ลอดเวนด้วย
แต่หมูมา
จะได้ตัวอะไรเนาะ
เอ้ยลุงเดียว
อยู่ไกลจังเลย
ลุงเดียว
ฟ้ามืดปะฟ้าไม่มืดใช่ไหม
ฟ้ามืดแต่มันมีแบบไอ้นี่ไงสะเก็ด
หนูว่าฟ้าไม่ได้มืดหรอกหน้าแกมืดแล้วแหละ
เรียกว่าอะไร
เขาเรียกดาว
เริ่ม 450แล้วใช่ไหมเนี่ย ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะมีเกรดสักตัวเลยอ่ะ
แล้วก็คือว่าตัว เอสทารอดอะ crit rate แบบไม่ใส่ของอัพ6ดาวม่วงนะ115%นี้เชี่ยโคตรเยอะอะ
ใช่
crit damage 200ส่งให้จำดูอะอัพตัวสดอัพตัวเสร็จแล้วอะ
โอ้โหแบบเวอร์มากกับตัวเปล่าๆของไม่มีอะไรเลย
โคตรแรง ก็คือถ้าใส่โจมคีใช่ไหมก็จะเป็น crit damage ทั้งหมดประมาณ 240 เกือบ250
เฮ้ย บอกแล้วเว้ย บอกแล้ว
เริ่มชิลแล้วเริ่มพูดคุยแล้วเริ่มไม่มีอะไรทำ
มาแล้ว
งอ
มาแล้วเฟแล้วเฟแล้วเฟตามคำเรียกร้อง
มาร์กาเร็ต6ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ออกไปแล้ว
เจ็ด
6ไปแล้วนี่
อ่า
เฮ้ยเก็บไม่ได้ดีแอนเก็บไม่ได้ดีแอน
บูเชโร
เฮ้ยมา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 
เอามาแล้ว
อ้าวสองตัวสองตัวสองตัว
ป่ามา
มีสิทธิ์3ตัวนะเนี่ย
เออสวนไปดิ
เพราะของหนูก็มาแบบเนี้ยได้3ตัว
มันเห็นหมูกูนี่หว่าเมื่อกี้
ใช่
ใช่ หมูล่างมีเขาด้วยเห็นปะเมื่อกี้
ใช่เหรอวะ
เออไม่เห็นเหรอหมูล่างมีเขา
เออ
หมูขึ้นบัญญัติอะไม่เห็นเหรอ
เหรอ
เออไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็นเนี่ยไม่เคยสังเกตขนาดนั้น
กูว่าสามตัวแน่เลย ก็คือเนี่ยสามตัว
ของ
สองว่ะ
โอ้แล้วไป
โอ้โหแม่งหมูไม่ออกไอ้หมูออกไป
ใจเย็นเย็นใจเย็นเพิ่งจะสองตัว
เนี่ยมันมีแค่สองตัวเนี่ยตัวนั้น
อ่ะอันเนี้ยสามสามสาม อ่าหมูมาหมูมา
มาแล้วหนึ่ง
อ่ะสี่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  อ่ะห้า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  เออ
ว้าว
ร่างหญิงมาแล้วก็ต้องร่างชายถูกไหม
ถูก
อ่ะต่อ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 
เซลแล้วต้องอะไรแล้วก็ต้องซาริเอลไหมครบสามตัว
เออทีมนางฟ้าไง
เออ
นางฟ้า
นางฟ้ามีแค่สองสามตัวออกมาให้หมด มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ใช่หยอกหยอกหยอก มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหละเออ
มาแล้วเอสเอส
เออ
โอ้
เอส
ออกแต่นางฟ้าว่ะอะไรวะเนี่ย
ทำเสียงภาคแบบโฆษณาใหม่สี่จตุรเทพเผ่านางฟ้าทามิเอลแห่งมหาสมุทร
อืม
ครับ
ตู้นางฟ้านี่หว่า
เออ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตู้เทพสูตรนะแต่ได้แต่นางฟ้าทั้งนั้นเลย
อืม
ใหม่เอทลอสซ่า โอ้ skip ไปเถอะเออเห็นไหม
เราอยู่ไหน
โอ้ คนที่ไม่เกลือคือคนที่เล่นใหม่ ใช่กูอยากไม่เกลือบ้าง
กวิตา
ก็เห็นกระพริบตาทีไรก็ออกแต่ทวีโก้เฮ้ยส่วนได้
เฮ้ย
มาแล้วเว้ย
เว้ย
เฮ้ยส่วนเว้ยส่วนเว้ย
ตอนที่กูได้ก๊อกเนียก็สวนอย่างเงี้ยแหละ
บ้าอาจจะการันแดงก็ได้
เอาเฮียไม่ทะลุด้วยสัตว์เอ้ย เอาแตกลุงด้วย
ตอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองแตกแล้ว
เหลืองแตกลุง
มาด้วย
มันยังไง มันน่าจะมีแบบเป็นสีเงินแตกทองทองแตกลุงอย่างเงี้ยนะ
น่าจะสนุก
เกมอื่นยังมีเลย
เฮ้ย
รู้ตั้งแต่ได้ รู้ตั้งแต่สีฟ้าได้เลยนี่ได้เลยนี่หว่างั้น
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอลิสหมูไม่มา
กูจะ skip แล้วนะ
หายแล้ว
ว่าตัวสุดท้าย
โอ้
ลิสหมูไม่มา
เอาจริงๆคือลืมเอฟเฟกต์ skip ตอนทองแตกลุงแล้วเนี่ย
วัวแดดแอดแน่เลยว่ะ
มันจะเป็นสีทองแล้วมันก็จะแวบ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 เป็นสีลุ้ง
มาแล้วตัวเนี้ยแหละวัว
อ๋อเนี่ยเหรอเอ้ยแตกเป็นไงเฮ้ย
เอ๊ะดิ ตัดนะ
ดัดแอดจริงๆ
อลิส
ไปเหอะตัวเดียว
อลิสไม่มาละจ๊ะ
อันหนึ่งอลิสไม่ตันเหรอ
ให้มันชัวร์ไงถ้าอลิสไม่มา ถึงมาแหละ
อ๋อ
อืมโอ้ย skip ไปเหอะ
เพราะว่าไม่มีคนไม่มีดัตคู่ไง
โอ้พี่หนึ่งโคตรเกลือเลยว่ะ
เกลือจริงว่ะ
ก็นั่นแหละ
เฮ้ยพี่ไม้เจอ
ใช่ถูกต้อง
ไป
ไปเออไป ไปสกิปไปเลยไป
โอ้โหกระเด็นกระเด็นกระดอนโดนตบอ้วกหน้าทิ่มขนาดนี้
บัญญัติก็ไม่เห็น เอายังไงเอาตัวอะไรอยากได้ตัวอะไรอยากได้ตัวอะไร
มาคือ
อยาก
การันแดง
พี่หนึ่งบอกกันพี่หนึ่งบอกว่า SGE อ่ะ
ไม่ไหว การันแดงไป โอ
เฮ้ยมาตา
<laughs>
้
อุ้ยเฟดด้วยว่ะ
ปวดกระบาล
เฮ้ย300 สุดท้ายไม่ใช่
ทำไมผมเฟดเอาแรกสิ
360เพชรสุดท้าย
ปวดกระบาลเลยแบบนี้
ยังไง กระพริบตาหนึ่ง
เอ้ยสวยเว้ยเฮ้ย
เอาส่วนได้
มีไว้ให้
300 สุดท้าย
เห็นไหมกา รันแดงกับก๊อกซิเนียมีพลังถึงขั้นส่วนบอสได้เลยนะ
ของพี่หนึ่งอะลุ้งเยอะนะ
ของพี่ไม้อ่ะ
ลุ้งตัว
900อ่ะลุงสี่ตัวเอง
สี่
โอ้โห
โอ้พังเลยเมื่อกี้มีหมู เมื่อกี้มีหมูไหม
โอ้ โห สีแบบ
ไม่มีทอง
สีแบบโคตรเจ็บปวดอะไอ้เหี้ย
ทองเลยเฮีย
มีทองมาอันเดียวป่ะ
ก็ยังดีอะ
ไม่มีเลย
อ่ะแล้วมันแตกแล้วมันแต่มันจะลุ้งนะเมื่อกี้
อ่ะก็ยังดีผ้าคีริ้วห่อทอง
เออก็รู้ไง ก็รู้ไงแต่ก็ที่เหลือเงินล้วนหมดเลยไง
กูว่าอันนี้แหละ S S นั่นไง
เซนดิส
อ้าวเหี้ย
เซลล์สีฟ้าปะเซลล์แดง
สีแดง
<laughs> โอ้โห ผ้า
โอ้
ผ้าคีริ้วห่อทอง
ใจกูอยู่ตะตัว
บอกแล้วว่า เขาบอกแล้วว่าชดใช้กรรมตู้ที่แล้ว
เฮ้ยส่วนไหมส่วนไหมส่วนไหมกระพริบอีกแล้ว
อุ้ยแล้วอ่ะ
แบกได้แบกได้
อ้วนแดงบอกว่า กูไม่ได้กระพริบตาให้มึงฝุ่นเข้าตา เฮ้ยลุงมา
ลุงลุงลุง
นะ
ลุงลุงว่ะ
เชื่อจะเหลือ
ได้
นี่แหละตัวนี้แหละเอสชัวร์เลย
เชื่อจะเหลือ
เขียวนะ เอสเขียวนะ
โอ้อยู่ตะไกลนู้น
บอกไงเอสนะแต่เอสเขียว
เกตแดงแน่
มีด้วยเหรอในตู้นี้
ๆมีสี่ขายอยู่ในเซเว่นขวดละ10 กว่าบาท
น้ำแดงเขาบอกว่า
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ตัวหนึ่งมั้ง
ตัวท้ายนู่น
โอ้ไม่
ตัวหนึ่ง
อันนี้แหละใช่แน่ๆเซตย่อเลยเซตย่อ
ใช่
โอ้โห
โอ้
น้ำตากูจะไหล
<laughs> มอนสปีดทำมือบอกจะไปไหนกลับมานี่
มอซี่บอกมอนสปีดบอกว่า
เออ
ใช่ไหม อืม อาดัม
เกิน เดี๋ยวเกิน
เงินปุยมุ้ย
ปีปะเดปุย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 
นานนี้แสดงว่า เมื่อนานอย่างนี้
ปะเดปะเดปุงปุงปุง
เมื่อนานแบบนี้ ว่าตัวนี้ได้เมื่อนาน
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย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 เปล่า
อะยังไงยังไง
พี่ เออ ตัวไหม
ไม่ใช่ฝาจะเอาอะไรสองตัวล่ะ
ไม่แน่ ตัวเดียวเว้ย
โอ้ ดีแตกลุงนี่
เฮ้ยสองตัว เย้ ได้เว้ย
มาแล้วเว้ยตัวนึงนะอยู่นู่นน่ะ
มึง skip เลย skip เลยเชื่อกู
ยา โอ้โหเหี้ย
กูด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  ตัวแรกตัวแรกตัวแรกกูดกูด
720
เป็นกูกูไปต่อให้ครบอ่ะ
เอาก็ต้องไปไหม
เยอะ
ต่ออยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้ว
อืมมี960คนทั้งหมด
900ไปก็วะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกตัวเว้ย
เหี้ย
หนึ่งยังออกยัง
ค่อย
อืม
ออกออกอ่ะ
มอนสปีดจ้องจะเล่นคุณ
จริงออกกลางทางบ้างยังดีอะ
เอาจริงๆออกกูแซกไม้6/6ก็ไม่ติดนะ
ได้3เอง
เอาคลิปเออ
ฟ้าเยอะชิบหาย ฟ้าจริงด้วย
โดค่ะ
อืม
ฟ้า
มุมเดิมจ้าโดนฟ้าตัวเดิมมุมเดิมเดิม มันนัด6 โมงแล้วเนี่ย มันเรียนอยู่อะเด็ก
เฮ้ย
มาอีกแล้วจ้า
เนี่ยลุงเยอะนะแล้วอย่ามาบ่นว่าเกลือล่ะ
เออนิสัยไม่ดี เซ็ตหย่อสองห่อซูพอใส่ไข่
เอาไง
ลุงเยอะมากเลย
เหลืองแตกลุงปะเนี่ย
สองตัว
ปกติลอตเวนจะได้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ มันไม่ อันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าถ้าหมูอ่ะ <laughs> หมูก็ใช่ <laughs> ถุงซ่อน
เฮ้ยเหลืองแตกลุงเว้ย
ลิ้นหมูไปไอ้เหี้ยเลย ลิ้นหมูออกไปก่อน โอ้โหลิ้นหมูกู ลิ้นหมูกูอยู่ไหน
เอาจริงเออจะอยากให้มีนะ เขียนไปหาเดฟแม่บอกว่าอยากให้เห็นแอนิเมชันที่แบบว่าเป็นขาวแตกทองแตกลุง
ให้ออก ไปหมูไปหมูไป ลิ้นหมูออกไป เอออลิสออกไปแล้ว
เอาอลิสไม่มีหมูอ่ะ
ไม่เป็นไรอลิสก็ถือว่าไงอลิส
ตัวอะไรตัวอะไร
เออ
อืม
เออ
เออ
อาจารย์มาแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ลูกศิษย์ก็มา
เดี๋ยว
ลูกศิษย์ไม่ต้อง <laughs> ไม่เอา
อาจารย์เดินลูกศิษย์บอกว่าเดินตามอาจารย์หมาไม่กัด โอ้สว่างจ้าใช่
หวังนี่หวังตั้งสามเลยเหรอ
เกือบโอ๊ก
เบ็ดแสงหนูได้แค่เท่าไหร่1/6ใน900กูน้ำตาจะไหล
อีกสามตูม เออคือ
หลังๆก็ปล่อยไปปล่อยใจ เอาจริงเออบอกพี่ดึงมาแล้วว่าได้สามกำลังดีเพราะว่า ulti คือมันลดทั้งโจมทั้งป้องเว้ย ถ้า ulti หนึ่งกับสองแม่งลดแต่โจมตี
นั่นเด็ก
ได้แล้วเฉย
กำลังดี
สามดิสามเนี่ย
โอ้ยฟ้ามืดฟ้าครึ้มใช่900แล้วนะ900แล้วนะอันเนี้ย
ไปพี่หนึ่งรอบเนี้ยเขาไม่ได้แบบตั้งใจ
เออ
มารีบอสกิล
เราไปจิก
ไปรีบอสเกมอยู่ใช่
ได้ไหมมาเอ้ยสองตัวอีดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้เราสุดท้าย
ปิดตู้ด้วยดี
เยสสวยด้วย พี่พาเปิดประตูเอง
ออกเปิดไหมออกเปิดไหม
เปิดไป240หมดแล้วมีไม่ถึง900ยังไม่
เออเนาะเรามันคนเพชรน้อยอะเนาะ
ใช่เบี้ยน้อยหอยน้อย
นี่ป๋ามานี่หว่าใช่ไหม
อืม จะเติม600ถามเนวเนวบอกว่า4,500กูบอกพักก่อน
อันตับสองตัว
สามตัวไปเลย
สามไปเลย
โอ้
มันไม่มีนานแล้วนะสามตัว
ตัวที่สองตัวที่สอง
เอ้ยเดี๋ยวเราส่งภาพให้เพราะว่าเราเปิดได้สามตัว
ใช่เหรอ
เอส
โอ้ย
เกือบ เอส
กับเอส
ถ้าเป็นเนบิวล่าก็น่าดีอะดิ
พี่น้องกัน
ไหน
มาจะปิดตู้แล้ว900เลือกอะไรบอกดิ900เลือกอะไรบอกชื่นใจดิ
เลือกเอสแล้ววะเลือกอะไร
เลือก เด็ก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 
เอสลีแอดเอสลีแอด
เอส
แอดแอด
เอสเอส
แอดอะ แอดอะเห็นเขาว่าอันติตาแอดมันแรง
มาดิคน
ไปล่าอีกตัว
นี่ มีลูกศิษย์ของครูแซกแล้วก็ต้องมีอาจารย์ของไอ้นี่ของดัต
เออเพราะฉะนั้น900เราจะเลือกอะไร900 เราต้องเลือกลูกศิษย์ใช่ไหม
เลือกครูแซกยัง เลือกครูแซกมาเลย
เออ
900เราต้องเลือกลูกศิษย์
เอออย่าไปกดตุ่มดิ
เฮ้ยเลือกเอสสิ
เสียงเหมือนเกมไหมนี่เกมตู้ King of Fighter นะ
ไอ้เฮียผมปรากฏว่ากดจริงแล้วแม่งกดยืนยันแพ่ง
จบไปแล้ว900จ้าต่ออีก30ไหม
ไม่